แล้วก็ไปเปลี่ยนบัตรเพิ่น
สวัสดีครับ
เออไงพ่อนไปเปลี่ยนมื้อนี้คนหลายแต่ว่าหลายก็หลายแต่หมอง ATM บ่หลาย
ATM
บักกูไปนำผู้เจ้าบ่
บ่ ขี่มอไซค์ไป
มันไปมอไซค์ไส
มอไซค์
ข่อยว่ามันสิไปมอไซค์ข่อยแม่ปะนี้ข่อยสิไปเกี่ยวหญ้า มันสิไป
สวัสดีครับ
มอไซค์ข่อย
เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลก
ของข่อยไปมันบ่เติม
ท่านผู้ชม มา บัดที่นี่มากราบมาไหว้ขอพรปู่ขุนหาญ เอฟซีเพิ่นนั่งอยู่นี่ มีแต่ผู้เพิ่นอยากได้เลขลาวเลขน้อย มื้อนี้เดี๋ยวพ่อทองแหล่สิขอเลขลาวให้ ใหญ่ก็ได้ ลาวก็ได้ น้อยก็ได้ เพิ่นให้ทั้งสองอย่างแหละครับ พ่อทองแหล่คนเดิมมาแวะเวียนมาคิดฮอดคิดถึงปู่ขุนหาญ บารมีเพิ่นสูงส่ง เพิ่นสิขยายถนอกถนนเข้ามาถมดินกว้างขวาง ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ ท่านผู้ชม ต่อไปหมู่เจ้านี่ส่ำสนามหลวงละแถวนี้เนาะครับเนาะ เพิ่นสิให้อย่างเจริญเลยปู่ขุนหาญ อย่างต่ำนี่เพิ่นให้ 10 งวดนะครับนะ 10 งวด บ่ว่าตาน้อยตาลาวได้เบิด ปู่ขุนหาญเพิ่นศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นฮู้ บ่ว่าเจ้าสิอยู่ไกลปานใดเพิ่นก็ฮู้ เหาะเหินเดินอากาศเนาะครับเนาะ อ่ะ บัดที่นี่พ่อทองแหล่คนเดิมก็สิเข้าไปขอโชคขอลาภกับปู่กันนะปู่ มื้อนี้วันพุธนะครับ จัดหนักๆ นะครับนะ มาซอยงวดก่อนเพิ่นก็สิขอขอบคุณผม ผมฝากพ่อทองแหล่มาขอขอบคุณปู่ขุนหาญ ผู้เพิ่นได้เลขลาว เลขน้อยหรือว่าเลขใหญ่ ก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะ มาเป็นหมู่พ่อทองแหล่นะครับ ไอ้หมู่เจ้า ให้ข่อยถามเนี่ย ตลอดแต่แหลไปตาหักใส่หมู่เจ้าพี่ครับ เอฟซีผู้เพิ่น ผู้เพิ่นนี่ละเพิ่นว่าเอา
หมู่แม่ครัว
นี่ผู้แม่ครัวกับสามีผู้ตลอดแต่แหลอยู่นะผู้ชม ครับเด้อ ผู้เพิ่นมาดูแลปู่ขุนหาญ มาที่นี่พ่อทองแหล่ก็สิตั้ง
มีแต่สิเอาเลขว่าเจ้าได้ตัวใด
ตั้งห้วยไร่ ตั้งกล้อง เอาเซียมซีมีบ่เนาะ มีอยู่ ธูปมีบ่เหรอ
ธูปก็มี
โอเค มา ปู่ จัดหนักครับ
จัดหนักสามตัวเด้อปู่
งวดที่แล้วเพิ่นก็ว่าปู่ให้เข้าเด้อปู่
ดังทั้งปู่ดังทั้งพ่อใหญ่
ปาด ปู่ขุนหาญไหม
รอบ่
อย่างธรรมดาตัวนี้ ท่านผู้ชม 10 บ้านซาห้าบ้านลือเนี่ยครับเด้อ ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ มาเที่ยวใดบ่เคยให้พ่อทองแหล่กลับบ้านมือเปล่าจักเทื่อท่านผู้ชม แม่นแต่งึดแต่หยังบ่ คันว่าจ่มให้ก็ให้ จ่มว่าอยากให้เลข ลาวก็ให้ครับ ปู่ขุนหาญ จะเป็นอุบาทว์อุเบีย จะเป็นผมพ่อทองแหล่คนเดิม ลูกในบ้านหว่านในสวนของปู่เนาะครับเนาะ ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปกราบไปไหว้พร้อมกัน ขอเลขเซียมซีกับเลขธูปพอนะ เอาแบบเก่าเนาะครับเนาะ สองตัวสามตัว อ่ะ ไป มาเป็นหมู่นะครับ โอ้ย ให้ข่อยถามข่อยหยังเนี่ย ตลอดแต่แหลเป็นตาหักแต่แม่ครัวก็ได้
ไม่กินข้าวนำแม่ครัวติล่ะ ฮะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชม FC พ่อทองแหล่ทั่วโลกท่านผู้ชม คืองวดที่ผ่านมาพ่อทองแหล่มาขอเพิ่นก็ให้เขาเลขเล่าทั้ง3ตัวFC เพิ่นเว้าให้ฟังอยู่บ่หันตุกข่อยอยากได้ขอให้เนี่ย เล่าก็ได้น้อยก็ได้ของไทยเฮาของใหญ่ของแท้รัฐบาลก็ได้คือเก่าเป็นรางวัลใหญ่สวัสดีครับ นี่ ผู้เพิ่นดูแลอยู่นี่ล่ะผมเอิ้นเพิ่นมาเป็นหมู่ให้ได้เดี๋ยวไปใส่ไก่พ่อเพิ่นเนี่ย พ่อผู้หญิงไก่พ่อผู้ชายเนาะ นี่ครับเนาะนี่แหละเฒ่าผู้เฒ่าสองคนนี่เนี่ยปะเดี๋ยวมาว่ากันเฮามาขอเลขยังให้เพิ่นตัวสวัสดีท่านผู้ชมนี่ไว้
สวัสดีท่านผู้ชมทางในทั่วโลกนะครับ
เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาพี่ ทั่วโลกแล้วมาพี่มาพี่อีกมาทางไกลกันตัว สวดตัวสวดให้กันแม่รอต่อรอไหมเนาะ
สัมภาษณ์บัดนี้
อ่ะ ท่านผู้ชมมาบัดที่นี่ กสิมา เอาบอกตรงๆบ่ได้เตรียมอีหยังมาแต่ว่าแฟนเพลงอยู่นี่นี่เพิ่นว่าบ่เป็นหยังดอกพ่อใหญ่เพิ่นอิ่มแต่เช้าแล้วพอท้องแล้วถูกก็มีเซียมซี่ก็มีมาขายเจ้าขอให้แน่ครับเดี๋ยวจัดให้ท่านผู้ชมอย่าพลาดเด้อมื้อแรกนี่วันพุธพอนะ <laughs> มา โอ้ มาจุดเทียนเพิ่นก็จุดแล้วตอนนี้เดี๋ยวก็ได้ ก็ต้องแลกกันสิจุดธูปบอกกล่าวจะเข้าก่อน สิมาเอาซื่อๆเลยไปบอกกล่าวเพิ่นตัวนะครับเนาะ
นี่ทูบอยู่ในกล่องนี่
อ๋อปู่ขุนหาญเพิ่นจะเป็น ใจดีใจงามแต่ที่นี่เป็นตาย่านย่างครับ เป็นตาย่านย่างครับเลยครับพอต้องเรียนอย่าสิว่าพอต้องเรียบ่ย่านเลยครับมาหาเพิ่นประจำโอ้ย
ย่านไปได้หยัง ย่านหยังล่ะ
โรคภัยไข้เจ็บพอต้องเรียตะกี้หลายหลายตั้งแต่มาหาปู่ขุนหาญนี่แต่ว่าหนี้ไปไสเบิดครับ
หยัง
ปู่ขุนหาญจากนะครับ โรคภัยไข้เจ็บนี้เบิดเพิ่นจาก
จาน
พอต้องเรีย
จานเบาหวาน
จากคล้ายๆกับว่าย่านความย่านของข่อยนี่โลกมันได้ตื่นมันได้ออกหนีเบิด นะครับเนาะโรคภัยไข้เจ็บอยู่ในตัวพอต้องเรียบ่มีหรอกครับเดี๋ยวนี้ปูไม่ได้ขอโชคขอลาภเพิ่นแล้วเนาะครับเนาะ
เป็นแม่นเด้อ
เพิ่นว่าอ่ะปู
ลูกหลานหอยน้ำนี่
มาว่ากันกันนะท่านผู้ชมส่งจิตส่งหยังมาบอกมากล่าว
บ่ถือหลายงวดแล้ว
ผู้ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้เพิ่นมีเมตตาสูงใจดีใจงาม สิบบ้านซาหาบ้านลือให้กวดนี้ดีกวดใส่ให้ชาวบ้านดอกขาม เพิ่นนอนหลับฝันดีทุกคนโอ้ยโรคภัยไข้เจ็บบ่กล้ามายุ่งดอก บ้านดอกขามเพิ่น อยู่ดีทุกคนตัว นะครับเนาะอ่ะมาบัดที่นี่มาคารวะจักวายจักข้าว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์บารมีสูงสิบบ้านซาหาบ้านลือหูทิพตาทิพเหาะเหินเดินอากาศหูล่วงหน้านะครับเนาะของบึงนี้ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมมาขอโชคขอลาภเลขท้ายรางวัลใหญ่ สิเป็นเลขเล่า เลขน้อยแล้วครับว่าจัดให้เพิ่นปู่เพราะว่าปู่นี่ฮู้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้ว งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 แล้วบวกกับเลขลาวมื้อนี้เพิ่นว่าวันพุธแล้วนะปู่ เฝ้าไปเบิ่งเด้อ ผมพ่อทองแหล่คนเดิมหวังว่าปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์สิประทานเลขรางวัลใหญ่ให้แก่พวกข้าสามตัวและสองตัว มื้อนี้ผมสิมาขอเลขเซียมซีกับเลขธูปเขย่าสามตัวและสองตัว ให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งแล้วก็ผมสิขอเสี่ยงเลขเสี่ยงทายเลขธูปให้ปู่นะครับเนาะ บอกให้ผู้ข้าจัดมาเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆทุกท่านสามตัวตรงๆบ่ต้องกลับ คันห้ากลับก็กลับไปเพิ่มเงินซื้อใหม่อีกนะครับเนาะ ปู่จัดให้เพิ่นแถวนี้ซ้ำสนามหลวงครับ คันปู่อยากดัง เดี๋ยวพ่อทองแหล่คนเดิม ทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิม จัดให้ทันทีนะครับเนาะ ว่ามาโลดสามตัวสองตัวทุกงวด 20 30 งวดก็ว่ากันไปหม่องนี้ แต่เรื่องเนี่ยครับซ้ำในเมือง เอา ขอซ้ำนี้พอ ปู่ ผู้ที่ว่าพ่อทองแหล่ ค่อยบอกว่าเจ้าเว้าหลายเว้าหลายเนาะ ธรรมดาครับ มันไปของมันเอง ปู่จัดหนัก เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆทุกท่าน เพิ่นนั่งถ่าโทรศัพท์แลอยู่นี่ อยากได้โชคลาภจากปู่เลยนี่
คักละปู่เอ้ย
นี่แต่ผู้อยากได้นะ
ได้ออกมาแรง
จัดให้เพิ่นซะ นี่ฮ้อนมาเพิ่มเย็นก็คือปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์นี่นะครับ เพิ่นก็พ่อทองแหล่มาก็บ่เคยเห็นพ่อทองแหล่กลับบ้านมือเปล่าจักเทื่อ
มันหมานอีก
มาที่นี่ ผมสิขอเสี่ยงเลขธูปเหนือเนาะครับเนาะปู่ แต่ว่าเลขธูปอยู่นี่จักอันเนาะ โอ้ ตะกี้เต็มเลยปู่ แสดงว่าเป็นรางวัลเบิด อยู่นี่ประมาณเจ็ดอัน ปู่ ผมสิเขย่าให้ปู่หยิบ อ่ะ เจ็ดอัน อยู่ในนี้ละ เลขหยังก็อยู่ในนี้ละ เชิญปู่ จัดหนัก อันเดียวครับ ออกบ่เนาะ
ออกสามบ่
ออก เพราะว่ามันเจ็ดอัน ออกไปสามอันครับ
สามอันก็ออกสามตัวแล้วนั่น
ออกไปสามอันนี่
นั่นแหละมันออกสาม
ได้ดิ
พี่ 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 ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งอยู่ไส
พี่มาทางพี่ ทางไกลพี่
ว่าที่นี่มันออกสามอันนี่
เอาไม้เปียง
เอาไหม
สิให้ผมจุดทั้งสามอันมันก็บ่แม่นแล้วครับ เอาไหมเนาะ
ขอไม้มาปู่
เอาไหมครับ
อันนี้มาอยู่นำผมนี่ มาอยู่นำผมนี่ มาอยู่นำผม
เออ
ตัวนี้พอสัก
อันนั้น
ตัวหนึ่งบ่มาอยู่ อันนี้มาอยู่นำผมนี่นะ เลข
ตัวหนึ่งอยู่นำเจ้า
แม่น
พอแล้ว
มาอยู่นี่
เอาพ่อเอานำเจ้า
เออ จุดตัวเดียวนะมัน เอานะพ่อใหญ่อองนะ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่อองอีกที
ท่านผู้ชมนะครับว่า
เออ เราเห็นยังมา
แต่ว่าเป็นลางๆแล้วครับ แต่ว่าสิ่งนี้อยู่นี่อ่ะ
เอาไหม
เอาบริบัติตัวนี้แล้วเป็นยังไง
แต่ว่ารู้สึกว่าตัวหนึ่งกระเด็นไวไปนี่
แม่นบ่เดินหาอีกนะ
แม่นไหมเฮ้ยมันยังบ่แม่นตัวนั้น
นี่ล่ะตัวหนึ่งมา
เห็นมันเห็นได้ไปทางนั้น
เห็นมาทางนี้ล่ะติ
เออ เห็นคักๆล่ะ ลอยมา
ก็เห็น
โอ้ยลอยมาใส่
บ่ฮอดพี่นี่ อยู่ไกล อยู่ไกล อยู่รอไกลน่ะ
หาเบิ่งนะครับ แต่ว่าคันเห็นเอามาจุดนะครับตัวนั้น เพราะว่ามันรู้สึกว่าไปลับๆนิดนึง
เดี๋ยวมาฮอดพี่ อยู่รอไกลโอกตัวขาวๆ
ค่อยๆดึง ค่อยๆดึงมา
อยู่รอใส่
พี่รอใกล้ตัวขาวผมมันนี่ละว่า
มึงไปหันละอันนึง
ไกลบ่
ดู เรียนยุบไปนี่ครับเห็นผมเห็นไหมครับ
ใส่บ่ได้ดอก
ไม่ต้องแลเห็นเนี่ยครับขันสิไหอีหลี เห็นไวไปนี่แล้วก็หัน
แม่
มาเสียง
ตัวนี้เบิ้งละ ท้อง
มานั่นนี่
ใต้ด่านเออเห็น
อู้เอาพวกอะไรเต็งไว้เลยว่าพี่ตัวนี้จังสิเห็น
เอาเออตัวนี้คือชัดแท้
ตัวนี้ชัด
ตัวนี้ล่างๆเอาแบบที่นี่ปูประเทศตัวนี้อีหลีกับ
พวกตัวแดงๆล่างๆตัว พวกอะไรเต็ง
กับว่าไปครับได้สองอันนี่ละ
ห่างก็ตีน
เออคือยังไปเต็งไว้
ไปยงพวกอะไรเห็นจะเห็นขนาดเดินมาจะได้ไปเต็งไว้
เต็งไปทางนั้นล่ะกันแม่เห็น
ก็เป็นตะเด็ดเขาไตหันดิ
พอต้องแรงเงินนี่แหละเงินที่ว่ามาเฮ็ดบุญมาจูดบั้งไฟให้เพิ่นนี่
เอาสองถูกรถ
จูดบั้งไฟแล้วให้เงินไป20 บาทเลยครับเพิ่นให้สองงวดซ้อนเลยป้าบ่ให้แนวหนึงให้แนวหนึงเนาะปูไหม
ได้นั่นก็ได้นั่นแล้วไว้เอามือเปล่าไปแล้ว
มาที่นี่ ถ้าเบิ่งนะครับเด้อเอาจุดเลขถูกเอาเพิ่นให้สองอันละก็เออเพิ่นให้สามแล้วแต่ว่าเอามาจุดสองอัน อันหนึ่งคือของ พ่อลุงนะครับเนาะเพิ่นมานางแต่ว่าอยู่กับมือเพิ่นกระเด็นไปใส่มือเพิ่นเพิ่นว่าเอาเพิ่นจำไว้อ่ะ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับนะ มาบัดที่นี่ เป็นหน้าที่ของซีเซียมเซียมซี เซียมซีงวดที่ผ่านมาผู้คุณหารท่านผู้ชม เพิ่นให้เข้าทั้งเลขเซียมซีให้เข้าทั้งเลขถูกนะครับเด้อ งวดที่ผ่านมาวันที่1 กรกฎาคมผ่านมาบัดที่นี่ สามตัวและสองตัว จัดหนัก อันนี้ว่าแมนเซียมซีพอทองแลดอกของพอทองแลมาเดี๋ยวมา อันนี้จักอันก่อนผมนับก่อนคันว่าครบ10บ่ได้เด้ เฮ้ย
ทำไมเอาบ่
มา
นุ่มอำบ่
แม่นลุงอามมาเอาเซียมซีไปไว้หันเอา10 อันครับ เอามา ปู อยู่นี่10 อันครับเอาจัดหนักเอาสามตัวและสองตัว ผมสิเขย่าสามตัวเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งและสองตัวข้างล่างนะครับเนาะให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งทั่วโลก
แรง
ช่องพอทองแหล่คนเดิมปู งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พศ 2567 จัดมาหยิบไม้แรกไม้สองไม้สามให้เป็นเลขไทยรางวัลที่หนึ่งไปเลย ไม้แรกของเลขไทยรางวัลที่หนึ่งเชิญครับท่านผู้คุณหารผู้สังสิทธิ์โอ้ แหน่งแน่งพ่อใหญ่หยิบมาครับ แล้วก็ขานเลยดังๆคักๆหมายเลข
หมายเลขสี่
หมายเลขสี่ท่านผู้ชมหมายเลขสี่เอา
สี่ไอ้
อันนี้เกิดขึ้นได้นะครับเรื่องหมายเลขสี่แม่บัตรที่นี่ท่านผู้ชมหมูเจ้าสี่แล้ว ต่อจากหมายเลขสี่มาหมายที่สองของเลขไทยรางวัลที่หนึ่งเชิญครับท่านเอ้า
แม่มุแม่ขั้วได้จะเชียร์เนี่ยเอาให้แม่ขั้วจังๆแม่ขั้วเอ้ย แม่ขั้วจอยอยู่เดียวนี่ เออเอาอีก
เอาขาน
เอาเลขที่ออก
หมายที่สอง
ห้า
หมายที่สองเป็นหมายที่ห้าร่วมกัน45
เออเอาอีก
งามถึง งาม
เลขไว้เนี่ยหมอว่าก็ได้ตัวนี้ตัวนี้ที่หาเพิ่นจบ
เอาหมายตัดสินของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งต่อจาก45มาปูจัดหนักงวดประจำวันที่16กรกฎาคมพศ2567
ขอเลขเล่านี่ล่ะขอเลขเล่านี่ล่ะ
เอ้า
ตัวที่สาม เออแน่นอนละมัน
มาที่นี่ข้างนี้ตัวเขาต้องแลหมายเลขตัวสุดตัดสิน
หมายเลข0
5 4 5
หมายเลข
0
450 งามงาม
เดี๋ยวสอง เลขงาม
450งามบ่
งาม
งามปู คนหัวผมดุกเลยครับเอาบัตรที่นี่สองตัวครับ ปู่ขุนหาญขอเชิญมาหยิบเลขสองตัวงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม
ข้างล่างมาหยิบข้างล่าง
567เอามาเลขล่างมา
เขียนไว้ก่อนเขียนไว้ก่อนสิซื้อเลขแล้วนะ
มาที่นี่ ไม้ล่างของสองตัวแรกปูคำนี้คือที่หูแล้วเนาะ คำศัพท์พอทองแรกไม้ล่างของสองตัวแรกเชิญครับท่านเอ้า อ่ะไม้ล่างของสองตัวแรก พอไงหมายเลข
ห้า
5
ห้าอีกแล้ว
หมายเลข5ครับท่านผู้ชม
เออห้าอีกแล้ว
ห้า คันว่าหามาทั้งล่างทั้งบน
เดี๋ยวเอาไหม
เอาอีก
เมื่อคืนพอต้องแลฝัน
อันนั้นไหน
เอาอีกสักก้อนเนี่ย
บัดนี้เนี่ยเจ๊
ให้มันได้
ไม้ตัดสินไม่ตัดสินนี่บัดต่อจากหมายเลขหามาปูหยิบเป็นไม้ตัดสินอย่างคักเลยไม้ที่สองเชิญครับท่านเอ้า
โอ้
เลย
ก็ลงทั้งสามบาท
ตัวไหนตัวไหนลงก่อนตัวนี้ลงก่อน
แมน
ตอนนั้นก้อนบ่
เอ้า
เอาเลขที่ออก8
ห้า
ห้า
58
แปด
เอาเลขอีกตัวหนึ่งเป็นหยัง เอาสองตัวเป็น58แล้วครับเอา
4
สี่
584เลขล่างสองตัวเพิ่นให้สามตัวครับ 584นะครับได้สองตัวรางแต่ว่าขอเพิ่นสองตัวเพิ่นให้สามตัว
มันตก
584 ข้างบนก็450สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นท่านผู้ชม
584 ตัดเลนเอา
เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆนะครับเนาะ
8485บ่
เลขที่เพิ่นให้ทั้งหมดนี่
450
450เลขบนแล้วก็
584
584ครับ
58
ตัดเลนตัดเสือ
ครับได้ตายแล้วครับได้ท่านผู้ชมอ่ะ
58
โอ้เพิ่นจะเป็นให้
ตัดเล่นตัดบินเอา
คุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์
8485ซื้อไปสั่นแล้วสองตัว
ต้องเหลือคนเดิมขอบคุณปูมีเมตตาใจดีใจงามหยิบเลขเดี๋ยวให้ผู้ขายนะครับเนาะทั้งเล่าทั้งน้อยให้เพิ่นเป็นโปรดเป็นผายเพิ่นให้ผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภได้กับปูเดี๋ยวครับว่าลงว่าเลขหยังก็จับให้เพิ่นได้ทุกคู่ทุกคน FC บ่ต้องแลคนเดิมได้เพิ่นกลับบ้านมือเปล่านะครับเนาะ นะบัดที่นี่ก็เหลือถ้าเบิ่งเลขเสี้ยมที่นะครับนะโอ้เอาเลขทูป มองพี่เราถือได้พ่อใหญ่นี่นะครับเนาะ
มันเลขถูกก่อน
เบิ่งเลขทูปแล้วครับนะแต่ว่าอีกอันหนึง86แล้ว แต่ว่าอันหนึงของพ่อใหญ่นี่เป็นล่างๆเป็นเลข7นะครับเนาะ
86
แล้ว เมื่อคืนมันมีแม่ชีมา
ขึ้นเหรอ
อย่างวุ่นวายเลยมันคืนเลย
มาจะ
ผมหนีผมหนีไป เรื่องแน่คนเทือโยกของผม
เพิ่นเลยมาเขาส่งบ่
เดี๋ยว
ก็ว่าเขาจะอะไรมาขึ้น
ส่งโยนมาปวดนอนอยู่นี่
เขียนให้เดี๋ยวเบิดเลขก่อน
ซ่องแบบสูบยาซ่องเบิดแปดซ่องขวดถาม
แต่ว่ามาส่งห้ามเด็ดขาด
เป็นยิ่งไม่ยิ่งไม่ยิ่ง
มีทั้งพระ
ห้าก้อนนี่สูบบัญชีซ่องผู้เก่าน่ะล่ะผู้เก่าน่ะมาเทสองห้าก้อนกับบ่ถึงดอกมางวดนี้
มาตาม
มาเทสองแต่ตัวใดได้30เพิ่นว่า
เพิ่นทายถ้ำบ่
เป็นไปทำ
บ่แม่นครับเพิ่นทายคือข่อยบ่
ถ่ายรูปถ่ายวีดีโอ
เพิ่นทายคือพอต้องแล
ถ่ายจังซี่ไหม
จักแล้วมีบ่ทายแล้วเขาบ่เห็นนั่นแต่เพิ่นมานอนอยู่นี่
มาผม
เพิ่นบ่ได้มา เป็นช่องมาขอปูติ
เจ้าว่าเขามาจังไหนกับพวก
ให้แขกมาเลยเด้บัด
ครับครับอ่ะ
มานอนอยู่นี่
ยังครับลงมา
มานอนจำภาวนาอยู่นี่มีแต่แม่ซี่
ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาเบิ่งเลขทูปพอต้องเรียกกันติดช่องเลขทูปเบิ่งนะครับนะ
ให้คนรอแป๊บนึงก็ได้
แขกเข้ามาแล้ว
เป็นยัง ทำมาลูก นี่แหละครับเด้อคือช่องพ่อทองแหล่กับสิขอ ถ้าเบิ่งเลขทูปเนาะครับเนาะถ้าเบิ่งเลขทูปพร้อมกัน นี่นะครับเด้อFC พี่น้องเพิ่นมาจากทางใด รถตู้15โอ้ศรีสะเกษครับ เชิญนะครับเด้อมา คารวะขอโชคขอลาภปู่ขุนหาญ เป็นมาจากศรีสะเกษพอนะครับเพิ่งมาฮอดนะครับเด้อ ครับ
นั่งเลยค่ะนั่ง
นั่งเลยครับเด้อ อ่ะมาท่านผู้ชมบัดที่นี่พ่อทองแลกับสิพาหมู่เจ้ามาส่องเบิ่งเลขธูปที่จุดบังหันเนาะครับเนาะ
ข้างบนข้างบน ตรงนั้นแหละเออ
เออว่างเลยครับ เลขธูปท่านผู้ชมเลขธูปที่ว่ามันกระเด็นไปนั่นหาได้หายากๆนั่น868นะครับนะ868เราอีกซ้ายมืออันหนึงนั่นคือ อันคือเกต6หยังหนอ เออเป็น76คือ70ก็บ่ฮู้นะครับเด้ออันอีกอันหนึงอันที่ว่าผมว่าล่างๆนั่นน่ะมันมีตัวเลขอยู่เนาะครับเนาะเป็นเลข7เลข6ตัวสุดท้ายนี่คันว่า8กับ0มัน แต่ว่าตัวขวามือนั่นตัวหายากๆที่มันกระเด็นไปเนี่ย868นะครับนะ868นะเลขธูปปู่ขุนหาญ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็760เออบ่แม่นครับ750นี่ครับสงสัย750นะครับอันซ้ายมืออ่ะ ท่านผู้ชมผู้ใดตาดีก็ดีก็มาเบิ่งมาบอกมาทวนมาตั้งแรกที่หนึ่ง ถ้าพ่อใหญ่เจ้ามาตาดีๆมาเบิ่งอันซ้ายมือนะครับนะ
เอาเขามีอันถูกเขาเอาไปใส่เขาถูกเขามี
ในกล่องมันเหลืออยู่
อยู่หันครับอยู่กล้องใสๆนะครับ เจ้าไปเบิ่งอันซ้ายมืออันของเจ้านั่นเป็นเลขหยัง
โอ้750เป็นเลขที่เดียวกัน
แม่นอยู่เดี๋ยวยันมา750อยู่ อันนึงอ่ะ686โอ้868ไม่หยังพ่อลุง
56เลขสองตัวมีสองตัว
มีสามด้วยครับ เจ้าเห็น56บ่
56ครับ56จุดพุดเลยครึ่งครึ่งลงมาล่าง56เบิ่งกันนะคือกันบ่
เจ้าลงเครื่องลงมาลางแม่นบ่
เครื่องลงมา
โอ้เจ้าลงเครื่องมาเลยลางตัวเทิงเป็นเกตเด้อครับเด้ออ้าว756ครับ ท่านผู้ชม756เอาเบิ่งกันซ้ายมือนะครับเด้อ756 756นะครับเด้อ
756
นั่นบัดที่นี่ธูปเพิ่นให้สองอันมี868กับ756ท่านผู้ชมนี่นะครับงวดสิมานี่16กรกฎาคมพ.ศ. 2567เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆจากช่องพ่อทองแหล่คนเดิม นะครับเนาะพากันไปให้โชคได้ลาภหมู่เจ้า ไงเพราะว่าปู่ขุนหาญเพิ่นให้แล้วนะครับเนาะให้ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมไปฝากไปตอนท่านผู้ชมมื้อนี้เอาซ้ำนี้นะครับพ่อทองแหล่คนเดิมขอลา ไปหากินข้าวเที่ยงเฮียแตกซะซะ แล้วครับเนาะ ปู่เจ้า เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆขอให้ได้โชคได้ลาภถึงเลขลาวเลขน้อยเลขหยังก็ให้ได้กับเพิ่นเนาะครับเนาะมื้อนี้เอาซ้ำนี้แหละครับ เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆ FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก สวัสดีครับ